เออเออ
ทุกคนยายสิริสิแทงตัวเองแล้วทุกคน
ได้บ่
นี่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 เพิ่นสิส่งน้ำเพิ่นเองเนาะ เรียบร้อยทุกคน
เฮ็ดจนเฮ็ดเองจนได้เนาะ สบายดีพี่น้อง
ออกแห้งๆแหน่
ช่องน้องเชอรี่คือเก่าเอ มื้อนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาแทงคนเจ็บมาหลายเลย แทงจนสิ้นเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาแทงเฮาเอง
อืมแทงตัวเองสบายดีเด้อพี่น้องบ่าวคำไว
แม่น มื้อนี้เฮาสิมาแทงตัวเอง
ยาหยังยาดีหยัง
ยาดีบำรุงผิวพรรณเนาะ เฮาบ่ได้นอน
โอ้
เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ เฮาจั่ง
ยามีแห้ง
มาเพิ่มวิตามินเนาะ
ให้มีแห้งก่อนเก่าบ่
แม่น ให้มีแรงกว่าเก่า
นี่ อุปกรณ์ของยาใส่เข็ม
แม่น นี่เข็ม
ส่งน้ำให้ตัวเองในมื้อนี้พี่น้อง
อืมเฮาสิแทงตัวเองมื้อนี้ บ่มีไผแทงให้ก็เลยแทงตัวเอง
อืม
เจ้าบ่ได้แทงให้ข้อย
มาสิแทงให้มา
มาแทงไหม
เอามีดมาแทง
เจ้าแทงก็เป็นโจกเบิ่งเส้นเลือด
บ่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  จะหน่อย
อืม
บ่ได้ให้
นี่อุปกรณ์เฮา ตรงนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแผนเพิ่นเฮ็ดวิธีใดนี่
ก็ตรงนี้
ใส่เบิดบ่นี่
แม่นใส่เบิด
โอ้
ใส่เบิด ใส่เบิด แสลงหั้นน้อยเกินไป
แทงตัวเองบ่นี่เฮ็ดแท้บ่นี่
แทงตัวเอง อ๋อ ความจริงเลยนี่ เจ้าย้านบ่ ความหมายเห็นย้านเข็มในความเพิ่นสัว
ย้านเด้อพี่น้อง
เจ้าคือสัวแท้โจก
บ่
เข็มน้อยน้อยยังสิย้าน
ก็บ่เจ็บดอกเนาะแต่มันก็คือมุดลิ้นตอดเรานี่แหละหน่อยหนึ่งเจี๊ยะ คือมุดตอด คุณหมอเพิ่นสิแทงเพิ่น
ว่าสิแทงตัวเองได้บ่ ครั้งแรกที่แทงตัวเองเนาะ
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น กำลังแทงตัวเองครั้งแรกเดะนี่
เอ้า ครั้งแรก
แม่น แทงตัวเอง แทงคนอื่นหั้นแทงหลาย
แทงตัวเองครั้งแรกจักสิมาสิเฮ็ดโลๆเล่
กำลัง สิย้านอิหยัง
ๆเออเป็นหยังมาบ่รับผิดชอบเด้
แทงตัวเอง
จูบให้มันเต็มแล้วก็แทงมาบัดนี้เออเอามาใส่อันนี้ จูบน้ำตัวนี้นะพี่น้องแล้วมาใส่ปุ่นตัวนี้
อยู่
เข็มมีหูเนาะคักเนาะเขาเฮ็ดได้เนาะน้อยๆก็มีหูเนาะ
เก่งเนาะ
คือบ่ปลงลง
มันก็บ่ลงเลยเนาะ
ไอ้สิริกำลังดูดน้ำอยู่ <laughs> ดูดดูดแล้วก็มาปล่อยใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็ซักอีกบ่นี่
แม่นเอาใส่
เอาใส่ในนี่บ่
บ่แหล้วเนาะ
ใส่ในไส นี่เด้พี่น้องน้ำตัวเฮาสิส่งอู้ปีดออก ตัวนี้หอยเนาะ แทงบนหัวมันนี้
ซักซักเขาลายเลยเนาะแล้วก็ลองมาซักตัวเอง อืม
ใส่ทรายดิ
นี่ค่ะ
เออ
จับแบบแค่นี้นะ
แค่ไหน
มันโมเมน
แบบไรเลย
จับแบบสีก็ได้อะ เอาเห็นไหม จับแบบนี้ เออ เออเออ
ทุกคนยายสิริสิแทงตัวเองแล้วทุกคน
ได้บ่
นี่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 เพิ่นสิส่งน้ำเพิ่นเองเนาะ จุ๊บ ทำไมจะบ่ถ่ายเห็นเลยนะพี่น้องตอนแทง
มัน
เพราะว่าย่านมันผิดกฎระเบียบของ <laughs> YouTube เรียบร้อยเข้าไปแล้วจุ๊บ แทงตัวเอง
ได้แล้ว
แล้วแล้วบ่นี่ฮะ
เออ ใช่สกอตข่อยเออ
ผ่านบ่ ป้าได้บ่นี่ป้านี่นี่อยู่ตีนจ้ะนี่ ป้าป้าได้บ่
ปลาโหลดปลาโหลด
รอไอ้ทุกคนยายสิริแทงตัวเอง พี่น้องเอ้ย
ติดสกอตให้หน่อยเด้อ
ส่งยาเออส่งน้ำแบบว่าให้มันเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งให้มันมีแรงหน่อยนึงเพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้นอนเนาะ เพิ่นก็ นี่บ่ บ่เจ็บบ่จ๊ะ
อืม บ่
ธรรมดา
อืม
เฉยๆ
อืมจีกออกให้เลย จีก
ฉีกได้บัดนี้บ่ ทุกคน แทงมือตัวเองมื้อหนึ่งเนาะแทงบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเส้นมันไข่แล้วบัดนี้แทงใหม่อีกพี่น้อง เส้นมันแตก บัดนี้เราบัดนี้เวลาเราซักหั้นพี่น้อง ถ้าว่า เราซักบ่ถูกเนาะหรือว่าอิหยังมันสิไข่เนาะมันสิเฮ็ดให้มือเราไข่เนาะ แต่ว่ายายสิริแบบว่าคือสิทนความเจ็บปวดมา ได้หลายแล้วเนาะคำไว้นี่บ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 ่ซัก ใช้สมาธิอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้อง เส้นแตกก็มันก็ไข่เนาะถ้าเส้นบ่แตกมันก็บ่ไข่ได้แล้วบ่ฮะ
บ่ได้
บ่ได้ จั่งใดคุณหมอนี่
มันเป็นอะไรวะมันบ่คือเขาแทงให้วะมันคือบ่เข้าเส้น
คำไว้ซักให้ก็บ่ได้แล้วบ่ได้เรียน
โอ้ยแทงเองก็พันยากอีเนาะ เบิ่งสิเฮ็ดมันเบิ่ง ผากนี่หัน
เบิ่งนี่ไข่แล้วมาเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
บ่นะมันเศร้าแล้วใส่ สิเอาตัวได้เองหลอดอยู่บ่เนาะ
เรียบร้อยทุกคน
เฮ็ดจนเฮ็ดเองจนได้เนาะ บ่ยอมพ่ายแพ้
จน
สมว่าเป็นแพทย์เนาะ ยายเชอรี่นี่บ่จักย้านบ่จักเจ็บเด้อค่ะ เจ็บก็บ่ย้านนะ ตอนนั้นข้อยความข้อยดื้อตอนยังน้อยเนาะ ลังกะสีปาดขา ขาจนแป้วบักใหญ่ แม่บอกให้ไปหยิบบ่ยอมหยิบปาหำจีกนั่นน่ะ จะแม่นเก่งนี่น่ะ น่ะบ่ได้ใหญ่ดอกแค่
ตกน้อยๆประมาณสามสิบนาทีสิบ่เบิดบ่
น้ำน้อยๆแม่น จักหน่อยก็เบิด
ชั่วโมงบ่จัก
บ่ฮอด จะสิไปก่อนบ่เออท่าข้อยเนาะ
ถ้าเจ้าอิหยังสิไปขนช่วยเขาหั้นติ
นี่ เป็นหมอต้องรักษาตัวเอง ไม่ใช่ รักษาแต่คนไข้บ่แม่นสิรักษาแต่คนไข้เนาะพี่น้อง เราก็ต้องรักษาเราเองแหน่ แม่นบ่
อืม
แม่นบ่ข้อยเว้า
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่นสิข้าไปไสก็รักษา
เนาะ เราช่วยตัวเองเราบ่ได้เรา คือว่าบ่รอดเด้พี่น้อง เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มันได้ เราต้องมีความอดทนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเองให้มันได้บ่แม่นสิไปอิงแต่หมู่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อดทน
เราเป็นแพทย์เด้ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแหน่หน่อยหนึ่ง สมกับว่าเราเรียนเนาะ เราก็ต้องเป็นบ่แม่นเรียนถิ้มเรียนปะนะพี่น้อง เราก็ เรียนเฮ็ดเองแหน่เดะ ครั้งแรกได้ยายเชอรี่แทงตัวเอง แต่ละเทื่อมีแต่แทงคนเจ็บเนาะ อืม อดเอาค่ะ
บ่นอนบ่ นอนดิ
บ่นานสินอนให้นั่น
นั่งนี่บ่
แม่น
ข้อยสิไปขนลิ้นจี่เด้อ
บ่นะท่าข้อย ท่าคราวหนึ่ง
โอ้ บ่เป็นดอกท่า
ท่าหั้นแหละ
เอาไปพู้นนำติซะ ลงแล้ว
ลงแม่น
ยังโดนเติบยังเป็นชั่วโมงพู้นแหล้วเพื่อสิเบิดนี่
บ่ฮอดดอก
ฮอดชั่วโมงกว่าอีกบ่จัก
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็ ส่งเป็นที่เรียบร้อยส่งแล้วเด้เนาะ ส่งน้ำนี
ส่งน้ำมีแรงซื่
่
อๆพี่น้อง
ส่งน้ำมีแรง
บ่ได้นอนเดะเนาะ
แม่น นี่ห้อย มาเบิ่งใกล้ๆนี่ห้อย
ไป
หนึ่ง สองสามถ้าบีเราส่งได้เด้เนาะไอ้เส้นมันแตกเนาะ
มันโป
เส้นใหญ่อยู่แต่มันแตกเนาะเส้นแตกเราก็ต้องส่งใหม่
ส่วนหลายนี่สรงน้ำนี่มัก มักมันฟูเด้พี่น้องมันมันโปขึ้น
บ่แม่น มันเป็นแบบเส้นเรามันผ่อยหั้นนะมันก็เลยแตก
บ่แม่นสิไปไสก็มันฟูยังสิว่าบ่แม่นบ่แม่น
มันแตก
ก็มันแตกหั้นแหละซักบ่เป็นหั้น
มันบ่แม่นก็แตกคือกันคันเส้นมันผ่อยเนาะบางคนก็เส้นหยาบเนาะแต่ยายเชอรี่หั้นเส้นผ่อยแต่ก็
ยาย ยายเส้นหยาบหรือยายเฒ่าล่ะ
แม่น ลุงแก่เจ้าฮะข้อยบ่ซื้อยายเจ้าหั้นซื้อลุงแก่
พี่น้องยายเชอรี่ก็เพิ่นส่งเองเพิ่นเนาะ
แม่น ส่งเองมื้อนี้เนาะ
คำไว้ว่าสิส่งให้อยู่แต่ว่าคำไว้จบปริญญาสูงมาก็เลยบ่ส่งบ่ได้
แม่น จะมาแต่ไสนี่
มาแต่ดินจีขึ้นหนึ่งนี่ไปเอาลงอีกจักหน่อย
จะไปเอาลงอีกบ่
แม่น
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ไปเอาดินจีลงจักหน่อย
มีแต่อดินจีลง
แม่นไปติดตามอยู่คลิปคำไว้พี่น้อง
ได้ยินว่ามื้อแลงรำวงสิมาบ้านคำไว
แม่นบ่
เฮาสิไปเต้น
จักแม่นหรือบ่
คันมาจะสิพาข้อยไปบ่
บ่ข้อยบ่อยากไปข้อยเมื่อย
ข้อยสิไปข้อยสิไปกับ
เซาแล้วเป็นนักเลงบุญ
ข้อยสิไปกับน้องกี้เด้อสิไปกับอา
เออ ไป พี่น้องยายเชอรี่เพิ่นก็สิประมาณนี้แหละคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่มีหยังหลายมื้อนี้มาส่งน้ำ
มาส่งมาแทงแทงตัวเองให้ท่านพี่น้องเบิ่งเนาะว่า
แม่นมาส่งอะ
บ่ต้องไปหาหมอดอกเนาะคันว่าไข้นี่ซกซักเอง
ปัวตัวเอง
ปัวเองเด้อ
แม่น
สบายเนาะ
ได้อยู่แต่ว่าหมอก็หมอเด้อเว้ยสิซักโพกเองนี่บ่ได้เดะมัน
ซักกระโปกเองบ่
บ่ได้
ข้อยสิซักให้เองกระโปก
บ่เจ้าบ่ซักให้ข้อยเจ้าหั้น
<laughs> เอาลาลาลาพี่น้องส่ำนี้ซะ
เจ้าหั้นข้อยบ่เอานะเข็มเจ้ามันใหญ่โพด <laughs>
<laughs> เจ้าเห็นแล้วบ่
บ่เห็น
แหม
พอเบิ่งภายนอกคือมันสิใหญ่
<laughs> เอาพี่น้องจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายสลีหน่อยเด้อพี่น้องเด้
แม่น
อ
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย